สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ วันนี้ก็เนี่ยแหละผมลองมาสไตล์ใหม่ดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ถึง สามหมื่น ด้วยนะครับ รวมถึงสามารถร่วมสนับสนุนหรือว่า donate ให้กับช่องเราได้ด้วยการผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับนะคือจากคลิปที่แล้วใช่ป่ะเราพูดไปถึงอ่า Atlantic Division นะครับทางด้านของ Atlantic Division ก็อย่าง Boston Philly Toronto Brooklyn New York ถูกไหมครับ ทีนี้ครับเราจะมาจัดเรียกได้ว่า Dream Dream Team ของ Central Division กันบ้างนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ ต้องขอโฆษณาสักหน่อยครับทางด้านของ SN Mark ครับนี่ฮะยี่สิบสอง ปีแห่งคุณภาพครับจำหน่ายเครื่องซีลสุญญากาศเครื่องซีลปากถุงทุกชนิดนะครับเครื่องซีลสายพานเครื่องซีลเครื่องมือแพทย์ก็มีส่งสินค้าพร้อมการใช้งานนะครับพร้อมสอนการใช้งานนะแล้วก็มีบริการหลังการขายเปิดกิจการมาตั้งแต่ สองห้าสี่สาม นะครับโอ้โหเรียกว่าเชื่อใจได้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเครื่องซีลนะครับแน่นอนครับสามารถติดต่อไปที่ SN Mark ได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ฮะเรามาดูตรงนี้กันหน่อยฮะ Central Division ครับถ้าเราจะจัด Dream Team ของ Central Division เนี่ยเราก็ต้องรู้จักทีมใน Central Division กันก่อนซึ่งใน Central Division เนี่ยครับมีอยู่ ห้า ทีมครับทางด้านของ Chicago Bulls นะครับ Cleveland Cavaliers Detroit Pistons นะครับ Indiana Pacers แล้วก็ Milwaukee Bucks นั่นเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันเช่นเดิมนะว่าเออถ้าเป็นทุกคนจะจัดใครเข้ามาบ้างซึ่งกฎของผมก็คือจะมี ห้า ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ ห้า ผู้เล่นตัวสำรองนะครับแล้วทีนี้ก็จะมี Head Coach เนาะ Head Coach กับ Assistant Coach แล้วก็อาจจะมี Honorable Mention มาด้วยก็ได้นะฮะอ่ะทีนี้ลองไปดูกันดีกว่าว่าผมอ่ะเลือกใครมาเป็น starting lineup กันบ้างนะครับเรามาอย่างรวดเร็วเลยครับ สาม คนแรกเลยผมให้ สาม คนแรกเลยนะครับนั่นก็คือนี่ฮะ Big Three ของทางด้าน Milwaukee Bucks ครับ Giannis Jrue Khris Middleton นะฮะถามว่าทำไมถึงต้องเป็น สาม คนนี้นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเอา สาม คนไหนแล้วนะครับ Giannis เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ถูกไหมครับสูงหกฟุตสิบเอ็ดครับทำได้แม่งทุกอย่างเล่นเกมรับก็ดีนะครับเอ่อเล่นเกมรุกก็ได้ขาดอย่างเดียวครับเรื่องการยิงสามแต้มที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอแต่ไม่เป็นไรครับเราจะเติมเต็มส่วนตรงนั้นให้เขาเองแน่นอนว่าคนต่อมาก็คือจรูฮอลิเดย์ครับ point guard หรือว่าตำแหน่งการ์ดที่ผมยกให้เป็น tier หนึ่งในการ defense คู่กับมาคัสสมาร์ทนะครับยิงก็ได้จ่ายก็ดีเล่นเกมรับได้ตั้งแต่หนึ่งยันห้าเลยก็ได้นะครับเคยปิดนิกวูเชวิตก็ก็ได้มาแล้วนะฮะและคนต่อมาก็คือคริสมิดเดิลตันครับสูงหกฟุตเจ็ดครับนะสามารถยิง pull up ก็โอเคยิงนู่นยิงนี่ก็ได้ข้ามก็ได้สามารถสวิตช์ไปปิดนู่นปิดนี่ก็ได้เพราะว่ามีไซส์ด้วยถูกไหมสามคนนี้ครับ ต้องมาอยู่ใน list ของผมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งแต่ละคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ จัดทีมของตัวเองเข้ามาไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะ อาจจะมี Dream Team แบบอื่นก็ได้นะครับ ทีนี้พอครบ สาม คนนี้แล้วฮะ เราต้องการสร้างทีมเพื่อยานิสครับนะในตัวจริงผมจะสร้างทีมเพื่อยานิสเลยนะนะครับ และแน่นอนครับ คนต่อไปครับตำแหน่งเซนเตอร์ฮะทุกคนลองนึกกันว่าใครนะฮะคนต่อไปก็คือนี่ครับทางด้านของบรูคโลเปสครับ ใช่ครับ ผมเอาบัคมาเลย สี่ คนเนาะเพราะว่าทางด้านของบรูคโลเปสเนี่ยนะครับ คือเป็นเซนเตอร์ที่ยิงได้ ถ้าเซนเตอร์ที่ยิงไม่ได้เนี่ยมาอยู่กับยานิส มันก็ยานิสจะข้ามยังไง ถูกไหมมันก็จะมีคนที่รอซ้อนรออะไรอยู่นะครับ มันก็จะมีประสิทธิภาพไม่มากนัก และหลาย ๆ คนอาจจะนึกว่า เฮ้ยทำไมผมไม่เลือกทางด้านของนิโคลาวูเชวิช เพราะเรื่องเกมรับครับ ผมคิดว่าเกมรับของนิกวูชเนี่ยมันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วผมก็ค่อนข้างจะชอบเกมรับของทางด้านของบรูคโลเปสมากกว่า รวมถึงน่าจะสูงกว่าทางด้านของนิกวูชด้วยนะครับ ทางด้านของโลเปสก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะหลาย ๆ ครั้งนะครับ และแน่นอนว่าเวลาเล่น drop coverage ถูกปะอ่ะคุณก็ใช้จูไปสินะครับ จูเสร็จปั๊บ fight screen ก็นี่บรูคโลเปสคอยเล่น drop coverage ก็ได้ ยิง สาม ก็ได้ spacing ก็ได้ โอ้โห เยี่ยมยอดครับเนาะสี่คนนี้มาจากบัคส์หมดเลยนะครับ และคนที่ ห้า ครับ Zach lavine ครับนะฮะเอาละนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น Zach LaVine อยู่ในชุดตัวจริงของผม เรื่องเรื่องของเรื่องเลยนะครับ ก็คือ Zach LaVine ยิงแม่นครับ ยิง สาม แต้มแม่นนะครับ เป็น spot up shooter ก็ได้นะครับ เป็น mobile shooter ก็น่าจะได้พอสมควรนะครับ หรือจะสร้างเองยิงเองก็ได้อีกนะครับ แล้วตัวของแกเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่หกฟุตห้านะครับ เอาง่ายๆ ทุกคนยกเว้นจูฮอลิเดย์อ่ะสูงอย่างน้อยหกฟุตห้าหมดเลยนะครับเนาะแล้วเกมรับของ Zach LaVine ก็โอเคแหละ ไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้น แต่ก็แต่ก็ค่อนๆขึ้นไปทางดี หลุดออกมาจากช่วงกลางๆหน่อยค่อนๆขึ้นไปทางดีนิดหนึ่งอาจจะมีจุดเสียบ้างแต่ แต่ผมรู้สึกว่าการทำแต้มของ Zach LaVine เนี่ยพึ่งพาได้นะครับ เรานึกภาพออกไหมนะครับ นี่ทุกคนนึกภาพดูว่านี่คือชุดตัวจริงของผมครับ starting lineup ครับ Jrue Holiday Zach LaVine Khris Middleton Giannis แล้วก็ Brook Lopez นะครับ ผมว่าชุดนี้ก็ห้าวเหมือนกันอะนึกภาพออกป่ะว่าทุกคนนึกภาพออกป่ะว่าถ้าใช้ในตอนนี้คือผมมองว่าการที่มียานิสคริสแล้วก็จูอยู่ด้วยกันอะมันน่ากลัวมากนะครับ คือคือก็แทบจะเป็นเต็งหนึ่งในณปัจจุบันจริงๆอะนะครับ แล้วมีบรูคโลเปสที่สูง เจ็ด ฟุตยิง สาม แต้มได้ คอยซ้อนเป็น backline ให้ได้อีกอ่ะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ และ Zach LaVine เนาะร่างกายแข็งแรง มีการยิงที่ค่อนข้างแม่น และทุกคนรอบตัวของยานิสยิงได้หมดเลย ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลย ทีนี้ มาถึงตัวสำรองกันบ้างครับ ตัวสำรองคนแรกฮะ ใช่ครับ ผมว่าหลายๆ คนคงจะพูดถึงคนนี้อยู่แล้วครับ นี่ฮะ demar darozan ครับ demar darozan ครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้เขาไปเป็นตัวสำรอง เพราะผมคิดว่าผมให้ priority ของยานิสมากที่สุดนั่นเองนะครับเนาะคือทางด้านของยานิสเนี่ยถ้ามีเดโรซานอยู่นะครับการแชร์บอลมันก็อาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ รวมถึงนะครับทางด้านของเดโรซานครับอาจจะสร้าง space ให้ทางด้านของยานิสได้ไม่เท่า zach lavine ถูกปะเออแล้วประเด็นคืออผมว่าคริสมิดเดิลตันเนี่ยน่าจะมีเกมรับที่ค่อนข้างจะดีกว่า demar darozan ด้วย ผมเลยจับเดโรซานลงมาเป็นตัวสำรองเลย แล้วนึกภาพออกไหมชุดสองเดโรซานก็มายิงมาทำแต้มมาถือบอลโอ้โห perfect ครับนะแล้วอีกคนที่ทุกคนเห็นในรูปฮะลอนโซบอลครับทางด้านของลอนโซบอลครับถามว่าทำไมผมถึงเลือกเข้ามา แน่นอนครับ เรื่องการยิง สาม แต้มทางด้านของลอนโซบอลเป็นคนที่ยิงได้ดีมากอย่างที่เราเห็นถูกป่าวว่าโหพอ chicago bulls ขาดลอนโซบอลไปมันส่งผลกระทบถึง สาม แต้ม และอีกอย่างหนึ่งคือเกมรับฮะทางด้านของลอนโซบอลมีเกมรับที่ดีอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่มี point guard ทั้งออย่างจรูฮอลิเดย์เป็นตัวจริง และถ้าตัวสำรองลงมาก็เป็นลอนโซบอลที่มาเล่นกับยานิสได้อีกเนี่ยนะครับแล้วยิง สาม ได้อีกเกมรับดีอีก มันค่อนข้างจะ versatile ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย pick up สองคนนี้ขึ้นมาเป็นตัวสำรองนั่นเองครับ ทีนี้ครับความ versatile ของผมยังไม่จบครับ เพราะผมต้องการที่พอยานิสออกไปนะครับ ผมอยากจะต้องการ สี่ ที่ยิง สาม แต้มได้อีกนะครับ นั่นก็คือคนนี้ฮะเจเรมี่แกรนท์ฮะทางด้านของเจเรมี่แกรนท์ครับ เป็น สี่ ที่สมัยใหม่มากๆ หรือว่าเป็น power forward ที่สมัยใหม่มากๆนะครับ ยิง สาม ได้ เล่น สี่ ได้ เล่น สาม ได้นะครับ คือมันอเนกประสงค์ไปหมดเลย ถ้าสมมุติผมเอาทางด้านของคริสมิดเดิลตันออกนะครับ เอาเจเรมี่แกรนท์ลงมา หรือเอายานิสออกนะครับ เอาเจเรมี่แกรนท์ลงมาเล่นคู่กับบรูคโลเปสก็ก็ยังได้ นึกภาพออกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการสูงหกฟุตแปดของเขาเนี่ย นี่แหละฮะ มันคือจุดจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีเจเรมี่แกรนท์ไม่ได้ว่ะ ตอนแรกผมก็แบบยังไม่นึกถึงใช่ไหม แล้วพอไปดูไล่คนมา เฮ้ย เขา versatile นะครับ เพราะฉะนั้น สาม คนแรกก็จะมีเดมาลอนโซ เจเรมี่แกรนท์ถูกไหมครับ ทีนี้อีก สอง คนครับ อีก สอง คนผมรู้สึกว่า อ่ะ ต้องเอามาแหละนะครับ ส่วนตัวเพราะความชอบส่วนหนึ่งด้วย แต่ว่าก็ผมว่าก็ไม่แย่นะครับ หนึ่งคือทางด้านของ Jarrett Allen นะครับ คือ คือผมแค่รู้สึกว่า ทางด้านของ Jarrett Allen เป็นเซนเตอร์ที่เล่นเกมรับดีกว่านิโคลาวูเชวิช นะครับ ติด All Star ด้วย ถูกไหมนะ เพราะฉะนั้น จาเรต อเลนเป็น shot blocker ที่ค่อนข้างดีโอเคแหละ แม้จะยิง สาม ไม่ได้นะครับ แต่ถ้า line-up ไหนที่ไม่มียานิส เฮ้ย ก็ไม่แย่ให้เขาลงมา และอีกคนที่ผมเอามาเพราะความ versatile จริงๆ และผมคาดว่าเขาสองคนเล่นใน line-up เดียวกันแล้วค่อนข้างจะ work นั่นก็คืออีแวน มอบลีครับ ตัวของอีแวน มอบลีเองเนี่ยนะครับ โอ้โห เล่น ห้า ก็ได้ เล่น สี่ ก็ได้ ถึงแม้ว่าจะยิง สาม ไม่ค่อยแม่น แต่แกก็พอที่จะ stretch the floor ได้ได้บ้างนะครับเนาะเพราะฉะนั้น โอ้โห ผมลองนึกภาพเล่นๆ เดี๋ยวผมจะพูดถึง roster ให้ฟังนะนะครับ คือคือทางด้านของมอบลี่มันอเนกประสงค์ในเกมรับอะผมคิดว่าถ้าสมมุติมีบลูคมีแซกมีคริสมิดเดิลตันมีจูฮอลิเดย์อยู่ใน line-up อย่างเงี้ยเราต้องการพักยานิส ก็ส่งทางด้านของอีแวนมอบลี่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ผมเลยค่อนข้างที่จะชอบตรงนี้นะ ผมเลยค่อนข้างที่จะชอบตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าถ้ามองชุด สอง เต็มๆเนี่ยลอนโซบอลเป็น point guard ใช่ไหม demar darozan นะครับทางด้านของเจอร์มี่แกรนท์สามคนนี้ยิงได้หมดเลย แล้วถ้าอีแวนมอบลี่เนี่ยแบบไป stretch the floor ได้จาเรตอันเลนมาเป็นยืนเซนเตอร์ให้ผมว่าก็ไม่ค่อยแย่ขนาดนั้นนะครับอ่ะแล้วนี่คือ line up reserve ของผมนะครับ หรือก็คือตัวสำรองเนาะเดมาหกหกลอนโซหกหกเจอร์มี่หกแปดจาเรตอันเลนหกสิบแล้วก็อีแวนมอบลี่หกฟุตสิบเอ็ดนะครับ อย่างที่บอกไปครับตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าผมอาจจะเน้นความ versatile นะครับ เน้นความอเนกประสงค์ทำได้หลายอย่าง แล้วก็มีไซส์มีไซส์เนี่ยสำคัญนะครับเนาะคือโอเคแหละคุณอาจจะเอ่อคุณอาจจะเร็วไม่เท่าบ้าง แต่ว่าการที่คนคนนึงเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วมีไซส์เนี่ยมันช่วยในเรื่องเกมรับค่อนข้างมากนะครับเนาะอ่ะโอเค ทีนี้ถามว่าโค้ชของผมล่ะเป็นใคร ผมไม่ได้ใส่มาในนี้เนาะแต่โค้ชของผมเลือกเป็นทางด้านของไมค์บูเดนโฮเซอร์นะครับเป็น head coach และริกคาร์ไลส์นะครับเป็น assistant coach เพราะผมรู้สึกว่าริคคาร์ไลเป็นคนที่วาดแผนเกมรุกเก่ง เพราะฉะนั้นเฮ้ยถ้าถึงได้ได้ของไมค์บูเดนโฮเซอร์มาแล้ว แล้ววาดแผนโดยริคคาร์ไลส์ในเกมบุกเนี่ย ก็อาจจะแก้ปัญหาเล่นตลกของทีมบัคส์ได้อย่างยานิสจูฮอลิเดย์อะไรอย่างเงี้ยหรือคริสมิดเดิลตันเองก็ตามนะครับเนาะทีนี้ผมก็เลยอยากจะพูดถึง scheme เล่น ๆ แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปหน้าตัวจริงก่อนแล้วกันนะฮะนี่คือผมขอพูดถึง scheme หน่อยแล้วกันนะครับ drop coverage พูดไปแล้วนะครับทางด้านของ Brook บวกจูทางด้านของ Jarrett Allen บวกจูผมว่าไม่แย่นะครับ อันนี้เกมรับนะ Switch all นะครับยานิสนะครับมิดเดิลตันจรูฮอลิเดย์เจเรมี่แกรนต์นะครับอีแวนมอบลี่เนาะอันนี้ก็เอาไว้ปิดเกมเลยนะครับ อาจจะนำอยู่ประมาณ ห้าหก แต้ม ปิดเกมด้วยชุดใหญ่ยักษ์นี้นะฮะโอ้ไม่แย่ฮะ เกมรุกก็เอายานิส มิดเดิลตัน จรูฮอลิเดย์ demar darozan แล้วก็ลอนโซบอลนะครับ โอ้โห ผมว่าเดือดนะ ก็สวิชได้หมดนะครับนะ ก็น่าจะสวิชได้หมดเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น shooting lineup อะ ยานิส ลอนโซ จรู มิดดี้ Zach lavine นะครับ หรือจะเล่นเป็น Cavalier style นะครับ เอาบรูคโลเปส ยานิส อีแวน มอบลี่ อยู่ด้วยกันเลย สาม คนเลย เจ็ดฟุต เจ็ดฟุต หนึ่ง คน กับ หกฟุต สิบเอ็ด อีก สอง คน <laughs> แค่คิดผมก็แบบเหงื่อตกแล้วอ่ะ ส่วนการ์ดก็ให้เป็นจรูกับลอนโซ เอาตัวยิงมา สอง ตัวเลยนะครับ ลอนโซกับทางด้านของจู หรือไม่ก็เอาลอนโซกับ Zach lavine ไปเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าด้านในคุณแน่นอยู่แล้วอ่ะนะครับ ยานิสนี่ก็ปิดใครก็ได้ มอบลี่ก็มีความ versatile ในการที่จะไปปิดการ์ดด้วยเช่นกันนะครับ ก็ให้ยืนบู๊อยู่ด้านใน โห ผมว่าแผนนี้ก็เดือดนะ อันนี้คือแบบแบบรวมชุดตัวจริงกับตัวสำรองของผมนะครับ หรือว่าจะเป็นชุด demar darozan นำก็ไม่แย่ครับนะ โอเค ทีนี้ผมขอพูดถึง honorable mention ของผมหน่อยแล้วกันนะ หรือว่า snub อะไรอย่างเงี้ยว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่มี เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คนแรกครับ เคท คันนิงแฮมครับ คือตอนแรกผมก็สับสนอยู่ว่าจะเลือกเคทหรือว่าจะเลือกลอนโซดี แต่เคทในสถิติยิงสามแต้มปีที่ผ่านมาไม่ได้ดีขนาดนั้นไง ผมก็เลย อ่ะ โอเค ขอลอนโซแล้วกัน เพราะว่าลอนโซก็รับแน่น ถูกปะ รวมถึงมีไซส์ไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ลอนโซยิงสามได้ง่ายกว่า น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมนะครับ แล้วก็ต่อยานิสได้มากกว่าด้วย อเล็กซ์ คารูโซครับ คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันคืออเล็กซ์ไม่ได้สูงมาก แต่อเล็กซ์ก็ยิงสามไม่ได้แม่น นึกภาพออกไหม คือถ้าอเล็กซ์ยิงสามแม่นอ่ะ ผมอยากจะเอาเข้ามาเว้ย แต่แต่ประเด็นคือพออเล็กซ์แกยิงสามไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เนี่ยนะครับ มันก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าลอนโซบอลอ่ะ น่าจะมีภาษีที่ดีที่สุดนะในการเล่นเกมรับ แล้วก็ยิงสามแต้มได้ด้วยอ่ะ คือลอนโซก็ไปปิดตำแหน่ง อ่า ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ตำแหน่งหนึ่งถึงตำแหน่งสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าอเล็กซ์ คารูโซอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ อเล็กซ์ คารูโซเนี่ยสูงหกฟุตสี่เนาะ แล้วสามแต้มปีนี้ก็ยิงไปแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอง ถ้าเทียบกับลอนโซเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับลอนโซบอลเนี่ย ลอนโซสูงหกฟุตหกถูกไหมนะครับ แล้วยิงสามในปีนี้เนี่ยนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย เออ เพราะฉะนั้นผมเลย ผมเลยขออนุญาตตัด อเล็กซ์ คารูโซแล้วกัน ดาเรียส การ์แลนด์ นะครับ คือจริงๆ ดาเรียส การ์แลนด์ ก็ดีแหละ แต่ว่ามันมีทั้งจูฮอลิเดย์ มันมีทั้งลอนโซแล้วอะ ผมก็ไม่อยากเลือกคนตัวเล็กเข้ามานะครับ เนาะ ถึงแม้ว่าแกจะเก่งมากๆนะ ใน ในอนาคตผมว่าปีต่อไปอาจจะอยู่ใน list ของผมก็ได้ เพราะผมก็ชอบเด็กคนนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ไทริส ฮาลิเบอร์ตัน ก็คล้ายๆกัน ผมคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเขาอะ นะ <laughs> ครับ มันอาจจะต้องการอาศัยเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะขึ้นมาอยู่ใน list นี้ของ ของผมนะ ของผมคนเดียว ส่วน บ๊อบบี้ ปอติส ครับ อันนี้คือน่าสนใจเพราะว่าเป็น คือผมอะชั่งใจอยู่ว่าจะเอา บ๊อบบี้ ปอติส หรือว่าทางด้านของ เจเรมี่ แกรนท์ แต่สุดท้ายผมเลือกไปเลือกมา อยากเอาแกรนท์เข้าทีมมากกว่านะครับ เนาะ ก็เหมือนแกรนท์จะแบบ ทำอะไรได้หลากหลายอย่างกว่านิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ผมเลยตัดสินใจเลือกเจเรมี่แกรนท์เข้ามาแล้วกันนะครับ และคนสุดท้ายครับผมได้พูดไปแล้วนะ นั่นก็คือนิโคลาวูเชวิชครับ ผมให้เป็นรองโลเปส แล้วก็ให้เป็นรองจาเรตอัลเลนเลย เพราะส่วนตัวของผม ผมคิดว่าเกมรับค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้ว แล้วแกเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทางด้านของทางด้านของตัวเขาเนี่ยนะครับ น่าจะสูงหกฟุตสิบนะ นะครับ เนี่ยสูงหกฟุตสิบนะครับสำหรับนิโคลาวูเชวิชเนาะ ถึงแม้ว่าจะยิง สาม ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะยิง สาม ได้ แต่ผมคิดว่า Impact ในเกมรับฮะ ผมว่าบรูคโลเปสดีกว่า รวมถึงจาเรตอัลเลนนะฮะ ถึงแม้จาเรตจะยิง สาม ไม่ได้นะ แต่ผมก็คิดว่าจาเรตอัลเลนน่าจะมี Impact ในเกมรับที่ค่อนข้างดีกว่าเช่นกัน ในการกันเซนเตอร์นึกภาพออกไหมถ้าต้องไปเจอแบบ big man ของดิวิชั่นอื่นอะถ้าเรามาจัดแข่งกันอะนะครับ ผมก็เลยต้องทำให้ทางด้านของอ่านิกวูชเป็น snub ไปนั่นเองนะครับ โอเคเนาะก็จบไปแล้วครับสำหรับ Central Division นะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง อยากจัดทีมของตัวเองยังไง ลองเอามาพูดคุยกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Division ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย